อาเซียนนั้น ถ้าว่ากันไปแล้วนะครับถือว่ามีศักยภาพ ในการเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับภาพรวมนั้นอาเซียนมีความพร้อมในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ของพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ และพืชพันธุ์ธัญญาหารที่สร้างรายได้ให้กับ ทั้งภูมิภาคนั้น มีรายได้อย่างสูงก็คือเรื่องผักผลไม้ครับ ผักผลไม้นั้นถือว่าเป็นอาหารจำเป็น สำหรับมนุษย์ทั่วไปโดยเฉพาะประเทศที่อยู่ตอนเหนือนะครับเมื่อเข้าหน้าหนาวแล้ว ผักผลไม้นั้นไม่สามารถจะปลูกได้นั่นก็ถือว่าเป็นโอกาส ของอาเซียนครับ วันนี้ถ้าเกิดเรามองภาพเราจะเห็นนะครับว่าประเทศไทยนั้นได้เปรียบ เรานั้นเรียกตัวเองว่าเป็นครัวของโลกในแต่ละปีนั้นเราส่งออกไปนะครับถึงประมาณ 1.4 ล้านตันเลยทีเดียว และก็ได้มูลค่าถึงประมาณ 1,200 ล้านเหรียญ แล้วแต่ละปีแต่ละปีนะครับมีการเติบโต ประมาณ 60% ถือว่าเป็นการเติบโต ที่มหาศาลเลยทีเดียวตลาดไทยนั้นถ้าเกิดว่าไปแล้วนั้นเรายังมี FTA นะครับกับประเทศจีนประเทศจีนนั้นวันนี้ถือว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ครับประมาณ 40% ของจำนวนของผักผลไม้ที่ส่งออกนั้นส่งไปประเทศจีนครับ ตามมาด้วยฮ่องกง ฮ่องกงนั้น10กว่าเปอร์เซ็นต์ 13% ญี่ปุ่นนั้นก็ประมาณสัก 11% แต่อย่างไรก็แล้วแต่มูลค่านั้นก็กว่า100 ล้านเหรียญเลยสิ่งหนึ่งนะครับที่ผักผลไม้ไทยหรือจากหลายๆประเทศในอาเซียนสามารถ ขยายแล้วก็เติบโตได้มากอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าเรามี FTA ครับทำให้ผักผลไม้จากอาเซียนนั้นส่งเข้าไปจีนได้อย่างมากมายแต่สิ่งหนึ่งครับในช่วง 7-8 ปีที่มานั้นชาวสวนชาวไร่ชาวนาของเรานั้นประสบปัญหาครับเรื่องหนึ่งก็คือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราปลูกได้ในประเทศไทยแล้วประเทศจีนปลูกได้และมีตลาดเดียวกันเรามีปัญหาครับสินค้าเช่นกระเทียมหอมประเทศจีนนั้นส่งกลับมาสู่ประเทศในอาเซียนแล้วผลกระทบก็คือว่าชาวไร่ชาวนาหรือชาวสวนที่ปลูกสินค้าชนิดเดียวกันนั้นบางรายนั้นต้องเปลี่ยนอาชีพเลยครับไปปลูกสินค้าอย่างอื่นแต่แน่นอนครับอย่างน้อยๆเราก็จะเห็นนะครับว่าสินค้าทางด้านพืชผลทางด้านเกษตรที่เป็นผักผลไม้มีการเติบโตในตลาดจีนมากเหลือเกินครับนั่นก็คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมองว่าเป็นโอกาสครับเราได้ใช้ FTA นำไปสู่การเพิ่มพูนเติบโตในการขยายตัวของสินค้า ทุกประเภทเลย โดยเฉพาะวันนี้ที่เราพูดกันก็คือเรื่องผักผลไม้นั้นเติบโต 5-60% เป็นสิ่งที่ถือว่ามหัศจรรย์ทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปพูดถึงในอนาคตที่อาเซียนจะมีการบวก 8 บวก 9 เข้าไป นั่นก็ยิ่งทำให้ตลาด ผักผลไม้ของประเทศไทยหรือในประเทศในอาเซียนนั้นสามารถที่จะส่งออกไปกว้างขึ้น แล้วก็ได้ในตลาดที่แพงขึ้น วันนั้นคงจะเป็นวันที่เราคงจะประสบความสำเร็จในการพัฒนาผักผลไม้ส่งออกนะครับ